เมื่อวานมีคำถามค้างไว้นะครับ ถามว่าอะไรเนี่ย ก่อนจะบรรลุธรรมต้องเข้าให้ถึงฌานสี่ก่อนใช่ไหมครับ แล้วนิยามของการบรรลุธรรมเป็นยังไง ก็ถูกนะครับ ถ้าจะบรรลุธรรมเป็นพระอริยะเนี่ย ต้องเข้าถึงฌานหนึ่งสองสามสี่ให้ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครไม่สำเร็จฌานเลย ไม่เข้าฌานไม่เป็นเลย แล้วได้เป็นพระอริยะนะ ไม่มีนะครับ ผมรับประกันเลยว่าไม่มีนะ ต่อให้เป็น อ่าอ่าพระอรหันต์สายสุขวิปัสสโกนะ ท่านก็มีฤทธิ์นะ ท่านก็มีฌานเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ว่า ท่านจะไม่มีนะ ท่านมีแต่แต่นิสัยของท่านท่านไม่ชอบใช้นะ ก็เลยเป็นสายสุขวิปัสสโกก็คือไม่ใช้ฤทธิ์ แต่ถามว่ามีฤทธิ์ไหมมี <laughs> มีแต่ไม่ใช้ ไม่ชอบของแถม ชอบอยู่แบบธรรมดาธรรมดาไม่อยากรู้อะไร ก็จะเป็นสุขวิปัสสโกนะ ก็ผมพูดไปนานแล้วนะเรื่องการสำเร็จเป็นพระอริยะเนี่ยจะต้องสำเร็จฌานหนึ่งถึงสี่นะ ก็มีคนไปถามหลวงตาสินทรัพย์นะในในไลฟ์นะ ก็ไปถามหลวงตาว่า จะต้องได้ฌานหนึ่งถึงสี่ใช่ไหมอย่างเงี้ยหลวงตาก็ตอบว่าใช่นะ ก็มีหลักประกัน <laughs> คำตอบนี้ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบก็หลายๆคนมโนไง ไม่สำเร็จสักสักฌานเลยอ่ะฌานหนึ่งถึงสี่ไม่สำเร็จเลย แล้วบอกตัวเอง บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วอย่างเงี้ย <laughs> มันจะเป็นไปได้ยังไงนะ อย่างที่ผมบอกอะพื้นฐาน พื้นฐานของ ฌานก็คือมองเห็น โลกทิพย์นะ มองเห็นวิญญาณ มองเห็นผีอย่างเงี้ย แล้วพอเข้าถึงฌานสี่ก็ สามารถไปดูสวรรค์ดูนรกได้นะ ก็คือฌานหนึ่งถึงสี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าถ้าไปอ่านตำราแล้วก็ ท่านไม่มี วันเข้าใจหรอก ในในทฤษฎีของฌานฌานสี่ฌานหนึ่งถึงสี่นะ ในปริยัติก็จะบอกแค่อารมณ์ของฌานนะ เกิดปิติเกิดอุเบกขาเกิด อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้นะ ก็ภาคปฏิบัตินะ มันมันไม่เหมือนทฤษฎีนะ ทฤษฎีถ้าเราไปอ่านแล้วเราก็ตีความเข้าข้างตัวเองว่าสำเร็จแล้วก็จบนะ ท่านก็ ก็หลงทางนั่นแหละ นิยามของการบรรลุธรรมเป็นยังไงเหรอ มันก็ไม่เป็นอะไรนะ <laughs> มันไม่เป็นยังไงนะครับ การบรรลุธรรมเนี่ยมันก็มี ถ้าถ้าถ้าจะแยกเป็นสองฝั่งก็คือ อ่า อ่าฝั่งฝั่งแรกก็คือพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีนะ พระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเนี่ยเป็นพระอริยะแล้วนะ แต่ยังมีภาพความคิดอยู่นะ ยังไม่ตัดมโนกรรมนะ ยังมีภาพการปรุงแต่งต่างๆ แต่อย่างแรกก็คือ เอ่อสองท่านเนี่ย คนผู้ที่บรรลุโสดาบันกับสกิทาคามี อย่างแรกก็คือไม่ผิดศีลนะ ไม่ผิดไม่ผิดศีลห้าแบบแบบหยาบนะ แต่แบบละเอียดนะมีอยู่ มันเป็นมโนภาพก็มีอยู่ ก็ การที่ท่าน ปิดอบายภูมิได้แล้วเนี่ยก็คืออย่างแรกคือท่านไม่กลับไปทำความชั่วแน่นอน ไม่เอาเปรียบใครไม่โกงใครไม่ลักทรัพย์ใคร แล้วท่านก็มีฌานหนึ่งถึงสี่นะ <laughs> พระโสดาบันอย่างเงี้ยก็มีฌานหนึ่งถึงสี่นะ ไปเที่ยวสวรรค์นรกมาแล้วนะแล้วก็ แล้วก็ สื่อพวกวิญญาณได้นะพวกผีก็เหมือนคนที่ไปออกรายการอะทำได้เหมือนกันนะแล้วแต่ skill ว่า skill ของแต่ละคนจะเป็นแบบไหนจะไม่เหมือนกันนะ ก็จะมีมโนภาพอยู่นะแต่แต่จะเห็นมโนภาพไม่ใช่ตัวเรานะมีภาพความคิดเกิดขึ้น ต่อให้จะเป็นภาพลามกภาพ อ่าภาพลามกเนี่ยที่เป็นกามราคะเนี่ยก็คือเห็นเฉยๆต่อให้เป็นภาพผู้หญิงขึ้นมาก็เห็นเฉยๆนะก็มีมโนกรรมพวกนี้อยู่ แต่แต่เห็นอย่างเดียวอะเห็นแล้วไม่เกิดอารมณ์ใดๆนะ ก็ก็เห็นภาพความคิดแล่นไปเป็นปกติ แต่แต่แต่ไม่ไม่ทำตามที่มัน บอกนะ อย่างหลายๆคนน่ะแบบเห็นภาพ ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาแล้วแบบ จะต้องไปชอบเขานะจะต้องไปจีบเขาเพราะว่าทนภาพพวกนี้ไม่ได้แต่ระดับพระอริยะนะ โสดาบันหรือสกิทาคามีเนี่ยไม่เป็นครับเห็นก็เห็นอย่างนั้นแหละเห็นเฉยๆก็รู้ว่าเป็นมโนกรรม สังขารไม่ใช่ของเรานะไม่ใช่ตัวเราก็เห็นเฉยๆส่วนพระอนาคามีกับพระอรหันต์เนี่ยไม่มีภาพความคิดเกิดขึ้นนะดับหมดนะแม้แต่อุปทานเสียงในใจตัวเองก็ดับลงนะจะไม่มีนะ สังเกตง่ายๆนะ ก็การบรรลุธรรมมันก็ก็ประมาณนี้แหละนะ แต่มันไม่ง่ายนะถ้าเป็นปุถุชนที่ ที่ยังไม่ได้บวชเนี้ย จะบรรลุธรรมเนี่ยมันต้องมันต้องฝึกกัน เยอะต้องมีครูบาอาจารย์นะครับถ้ามีครูบาอาจารย์ดูเนี่ยท่านก็จะบอกว่า เออถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยฝึกไปได้ถึงไหนแล้วทำอะไรต่อเงี้ยก็ก็จะท่านก็จะบอกเป็น step เลย คำถามต่อมาครับจิตพระอรหันต์ดับขันธ์แล้วไปอยู่ที่ไหนครับ ถ้าใช้คำว่าจิตนะใน ถ้าถ้าที่ถ้าที่พูดเหมือนกันนะ จิตเอ่อขันธ์ห้าดีกว่าขันธ์ห้า เมื่อขันธ์ห้า เมื่อพระอรหันต์ละสังขารแล้วนะละสังขารไปละ ขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาวิญญาณ สัญญาสังขาร ก็จะอยู่บนโลกนี่แหละ อยู่บนโลกนี่แหละแต่มันจะแตกออกจากกันนะมันไม่อยู่ด้วยกันนะทั้งห้าอย่างเนี่ยแตกออกจากกัน รูปเนี่ยก็จะ ก็จะโดนเผาใช่ไหมก็จะมีกระดูกเป็นกระดูก ถ้ากระดูกเปลี่ยนเป็นพระธาตุก็พระธาตุตัวนั้นก็คือตัวท่านนั่นแหละ จะไปนั่นไปนี่ก็อยู่นั่นนะ ส่วนอีกสี่อย่างก็อยู่บริเวณนั่นแหละแล้วแต่นะว่าว่าจะอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ แต่ในความคิดผมนะมันมันจะเหลือตัวสติอย่างเดียวนะอันนี้ผมไม่ใช่พระอรหันต์นะแต่ อุปมาอุปไมยแบบนี้นะซึ่งถูกไม่ถูกก็ไม่รู้นะแต่มันเป็นความคิดผม ก็สติของพระอรหันต์เนี่ย จะ ไปอยู่ที่ขอบจักรวาล ก็ดับอยู่ที่นั่นนะอยู่ในอยู่กับความว่างความว่างแต่ถามว่ารับรู้ได้ไหมก็รับรู้ได้นะรับรู้เพราะว่า ขันธ์ห้ามันอยู่บนโลกไงมันอยู่ที่โลกนี้อยู่ไงมันก็สามารถรับรู้ได้ แต่จริงไม่จริงไม่รู้นะ <laughs> ก็ ก็แล้วแต่แล้วแต่ความคิดคนนะว่าว่าจะมองเป็นแบบไหนแต่เท่าที่ผม ดูมาก็ประมาณนี้แหละแต่เชื่อหรือไม่เชื่อจะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เอาเอาไปคิดเล่นๆนะจำไว้เฉยๆนะแต่ไม่ต้องจริงจังนะถ้าถึงระดับพระอรหันต์จะรู้เองว่าเป็นยังไงนะ ถ้าไม่ถึงก็ ก็ยังก็ยังไม่รู้หรอกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ วิญญาณจริงๆเขารู้สึกยังไงที่ภาพยนตร์จะทำให้ ผีมีภาพที่น่ากลัว ทำให้คนกลัวผีมากกว่าจะรู้สึกสงสาร มันก็ไม่เป็นยังไงนะครับ คือ วิญญาณหรือผีเนี่ยมันมีหลายแบบนะมันมีหลายแบบนะ ถ้า ถ้าเขาอยู่ถ้าเขาทำบุญนะตอนเป็นคนเขาทำบุญ เขาก็จะมีที่ที่อยู่แล้วก็มีข้าวกินนะนะ ส่วนมากก็ ถ้าถ้าไม่ได้ทำบุญเลยนะก็จะไปเกิดเป็นสัมภเวสี ไม่มีที่อยู่นะก็อยู่ตามข้างถนนนะ ฝนตกแดดออกก็อยู่ตรงนั้นนะ ก็ไม่มีข้าวกินนะต้องมาอาศัย อาศัยเอ่อการขอส่วนบุญนะนะต่างๆนะก็สัมภเวสีก็ประมาณนั่นแหละ แล้วก็จะมีแบบ ที่แบบอ่าอยู่ที่บ้านนะนะสมมติเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่เหมือนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ก็ แล้วแต่นะแต่ผมเคยเห็น ไม่ใช่เคยเห็นดิเคยรู้นะเคยเคยรู้ว่าถ้าถ้าผีเนี่ยมานั่งดูทีวีหนังผีเนี่ยผีก็กลัวเหมือนกันนะ ผี <laughs> ก็กลัวเหมือนกันแต่มันไม่ได้คิดอะไรนะมันเราเราอย่าเอาความเป็นคนของเราไปไป ไปมโนว่าเขาเป็นอย่างที่เราคิดอะไรประมาณนี้มันมันไม่ได้นะคือเขาเขาไม่มีไม่มีร่างกายแล้วเขาเขาหมดหมดกรรมไปแล้ว เขาต้องไปชดใช้ในสิ่งที่เขาทำมันจะไม่มีมานั่งคิด เรื่องนั้นเรื่องนี้มานั่งเถียงกันเรื่องการเมืองเรื่องคนนั้นคนนี้ไม่มีการมานินทากันแล้ว <laughs> ถ้าถ้าพ้นจากตรงนั้นก็เสวยบุญก็เสวยบุญ ถ้าเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์อย่างเงี้ยนะมันมันไม่ได้มานั่งเมาท์มอยกันแบบนั้น <laughs> ต้องต้องเข้าใจนะแล้วโลกวิญญาณมันก็ มันก็เป็นอีกแบบนึงอ่ะ มาดูคำถามปัจจุบันบ้าง เดี๋ยวนะใน TikTok <laughs> คนดูคนมาถามเยอะนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาดูในไลฟ์นะ มาดูในไลฟ์ในวันนี้นะครับ ผมก็งงๆอยู่นะดูสามจอ <laughs> ก็ จะเอาจะเอาเท่าที่เท่าที่ตอบได้นะ อาจารย์คืนก่อนฝันเห็นหลวงพ่อปราโมทย์ท่านมาหา เมื่อคืนก็ฝันเห็นอาจารย์หงในฝัน ได้ไปก้มกราบอาจารย์หงสามครั้งแล้วหนูก็พูดขึ้นว่าได้เจอกันแล้ว เห็นไหม มันเด้ง ได้เจอกันแล้วนะอาจารย์ ก็ดีนะครับ ถ้าฝันว่าได้เจอกับครูบาอาจารย์นะ ก็เราอยู่ในเส้นทางของทางธรรมอยู่นะ ก็ มันปฏิบัตินะ ก็ จิตของเราไปไปมุ่งแต่ครูบาอาจารย์แล้วก็เรื่องการปฏิบัตินะ ก็ ก็ให้ก็มีกำลังใจนะ จะได้มีกำลังใจในการปฏิบัติ ก็เจริญสติต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝันเห็นพระฝันเห็นครูบาอาจารย์ก็ดีนะ ดีแล้วนะ ก็ไม่ไม่หลงไปอย่างอื่น ก็ยังอยู่ในเส้นทางของท่านอยู่ โอ้ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ก็ก็ตกไปนะ ตรงตรงนี้ไม่มีปัญหา ขอขอแค่เน็ตอย่ามีปัญหา <laughs> ก็พอละ สัมภเวสีจิตอยู่ในภพภูมิไหนครับ ภพภูมิไหนสำหรับผมนะ อืมสำหรับผมนะ ก็อยู่ใน อยู่ในไหนดี <laughs> อยู่ในภพภูมิอ่า ยมโลกนะสำหรับผมนะความคิดผมนะอยู่ยมโลกนะ ก็หนึ่งปีเท่ากับห้าสิบปีโลกมนุษย์นะ เวลาเวลาคนที่เพิ่งเพิ่งจากไปเนี่ย ก็ บางคนก็ยังไม่ได้จุตินะยังไม่ได้จุติต้องชดใช้กรรมก็ก็ไปนั่งรออยู่ที่มิติของยมโลกนะ ก็นั่นแหละก็คือยังไม่ได้ไปเป็น เปรตไปเป็นเดรัจฉานไปเป็นอสุรกายนะก็ก็ยังยังไม่ได้อยู่ใน ในในสามภพที่เกิดมาก็ก็จะลงไปอยู่ที่ ยมโลกรอก่อนนะ รอพิพากษา <laughs> ก็แล้วแต่นะถ้าบางคนมีบุญแบบมีบุญมากเลยพอพอจากไปปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเทวดาเลยก็มีนะมันก็มีหลายแบบนะมีจุติเลยหรือว่ารอรอก่อน มันก็ก็มีหลายแบบนะ ผมจะ <laughs> ดูอันไหนดีเนี่ย เอออันนี้ก็มาเยอะจังเลย <laughs> ตอบไม่ทันอ่ะ อ่ะจะพยายามตอบนะครับผมจะจะจะไหลไปเนาะจะไหลเวียนตอบนะ สวัสดีครับเวลากึ่งหลับกึ่งตื่นทำไมเวลาเหมือน เอ่อมันเหมือนวิญญาณออกจากร่างเลยครับเป็นเพราะอะไรครับ กึ่งหลับกึ่งตื่นมันก็อยู่ในระหว่างการมีสติและไม่มีสตินะครับเหมือนเราจะหลับก็ไม่หลับจะตื่นก็ไม่ตื่น แต่แต่มันไม่ใช่เกี่ยวกับวิญญาณออกจากร่างนะมันก็เหมือนแบบเรากำลังมีสติหรือว่าเรากำลังไม่มีสติมันอยู่ก้ำกึ่งกันนะระหว่างตื่นกับหลับ ก็ไม่ต้องสนใจนะ <laughs> ถ้าหลับก็หลับถ้ามีสติก็มีสตินะอย่างบางคนแบบฝึกอานาปานสติดูลมดูลมดูลมแล้วก็หลับหลับหลับไปแล้วพอหลับไปปุ๊บลมก็จะหายนะ ลมหายก็คือหลับไปเลยนะ ก็อยู่ในระหว่างมีสติและไม่มีสตินั่นแหละ ถ้าคนเรามีเหตุให้เจอกันถ้างั้นเราสามารถฝืนไม่ให้เจอกันได้ไหมครับ มันก็ไม่ได้นะ <laughs> มันก็ไม่ได้นะ คือถ้ามีกรรมต่อกรรมมันมีกรรมต่อกันเนี่ยไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะมันก็ต้องมาชดใช้กันนะ มันมันหนีไม่ได้หรอกนะ อย่างดูพระที่ธุดงค์อ่ะหลบอยู่ในถ้ำอย่างเงี้ย ก็ยังมีคนตามไปเจอท่าน <laughs> มันจะไปหลบได้ไงนะว่าถ้ามันถึงเวลาที่ที่ต้องชดใช้กัน ก็หลบไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ความฝันของปุถุชนกับอริยบุคคลแต่ละระดับ ได้แก่โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์มีความแตกต่างกันอย่างไรและอรหันต์ยังมีฝันหรือไม่ครับ ถ้าเป็นโสดาบันกับ สกิทาคามีก็ฝันเหมือนปุถุชนนะฝันเหมือนกันเลยนะ ก็อย่างผมก็ฝันฝันหนีซอมบี้บ่อยนะ <laughs> เพราะว่า ชอบชอบดูหนังเรื่องซอมบี้นะเกี่ยวกับซอมบี้เนี่ยแล้วก็ชอบดูเกมนะ ดูเกม Resident อย่างเงี้ย มันก็มีติดมาบ้างนะมีติดในความฝันนะ แต่แต่สำหรับผมเนี่ยมันมันก็วิ่งหนีเหมือนกันนะมันก็ทำทำตาม ทำตามที่ที่ในในฝันมันจินตนาการนะ ก็วิ่งหนีเอยอะไรเอยก็ก็เหมือนปุถุชนทั่วไป แต่ถ้าเป็นตามที่ครูบาอาจารย์บอกนะระดับพระอรหันต์นะ ท่านแบบเห็นว่าฝันน่ะแต่แต่เรื่องในฝันทำอะไรท่านไม่ได้นะสมมุติผีวิ่งมากัดน่ะท่านก็อยู่เฉยๆอ่ะมันก็จะเป็นมโนภาพ ว่าจะเข้ามากัดหรือว่าหายไปหรือว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะ ก็ ก็ประมาณนี้นะถ้าถ้าพระอรหันต์จะจะรู้ว่าฝันแต่แต่ไม่ไปอินกับในความฝันก็จะยืนเฉยๆอะไรประมาณนี้นะถ้าตอนเท่าที่ท่านเล่าให้ฟังนะ อืม ผีบางตัวก็ไม่สามารถมองเห็นผีด้วยกันได้ใช่ไหมครับอาจารย์ก็ใช่นะครับใช่นะถ้าถ้าทำกรรมหนักเนี่ยอย่างเอ่อทำทำร้ายสัตว์จน จนจากไปนะอันนี้อันนี้ผมเลี่ยงบาลีนะเพราะว่าถ้าพูดคำว่า ตุยนะเดี๋ยว Facebook มันจะแบนนะก็ ก็ตอนตอนที่ตอนที่ถ้าถ้าเขาใช้กรรมหนักนะถ้าเขาได้รับกรรมหนักเนี้ยเขาไม่ทำบุญเนี่ย เมื่อเมื่อเขาจากไปนะเขาจะไปอยู่ในโซนของเขาอ่ะ มันจะมีโซนอยู่นะมันจะมีโซนอยู่ อยู่อยู่แต่ละคนว่าจะอยู่ในโซนไหนเขาก็จะไปนั่งแบบเหมือนเหมือนนั่งยองๆแล้วก็นั่งก้มหน้าอยู่ตรงนั้น นั่งก้มหน้าอยู่งั้นก็รับสภาพความทุกข์นะ ไม่เจอใครไม่เห็นใครเลยก็นั่งก้มอยู่ตรงนั้น วิญญาณบางบางบางตัวนะก็นั่งอยู่ตรงนั้นเป็นสิบปีก็มีนะนั่งก้มอยู่ก็คือการชดใช้กรรมของเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรภายนอกเลยเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ก็น่าสงสารนะก็ ทำบุญทำทานกันทุกวันนะ ถ้ามีรายได้นะก็สมมุติท่านมีรายได้สามร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยก็ ทำบุญยี่สิบบาทเงี้ยก็ทำทุกวันนะ หรือว่าเงินเดือนออกอย่างเงี้ยเงินเดือนออก เก้าพัน ก็ทำสักพันหนึ่งทำสักห้าร้อยก็ได้เหมือนกันนะแต่ขอให้ทำนะ ถ้าจะเอาจริงๆนะ ทำทุกวันดีกว่านะ ถ้าถ้าเราเรามีรายได้เท่านี้ก็ทำทุกวันห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปวัดก็ได้นะถ้าเราศรัทธาวัดไหนครูบาอาจารย์คนไหนเนี่ยเราก็ โอน <laughs> โอนได้เลยนะ โอนโอนให้ท่านได้เลยเงี้ยจะโอนกี่โมงก็ได้นะแต่ขอให้ทำทุกวันนะ อย่างผมโอนทุกวัน ผมจะโอนให้อย่างรายได้ผมก็ไม่ต่ำกว่าวันละห้าร้อยบาทนะ ผมก็จะโอนให้พระอาจารย์ตะวันนะ เจ็ดสิบบาท กับหลวงตาสินทรัพย์เจ็ดสิบบาททุกวันนะแต่ถ้าวันไหนผมหามาได้เยอะเนี่ยผมก็จะโอน หลวงตาสินทรัพย์ร้อยหนึ่งพระอาจารย์ตะวันร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็จะทำทุกวัน โอนเลยเช้ามาโอนอย่างเงี้ยบางทีตอนเช้าทำงานเยอะ ตอนเย็นมาก็โอน <laughs> บางทีสี่ห้าทุ่มก็โอนอย่างเงี้ยนะ ถ้าวันไหนลืมนะก็จะทบนะผมก็จะทบ ก็ท่านสอนให้ทำทานก็แล้วต้องทำทานทุกวัน คนที่ทำทานไม่ต้องกลัวจนนะยังไงก็มีตังค์นะมีตังค์ใช้เรื่อยๆนะ ก็ แล้วเลือกครูบาอาจารย์เลือกวัดที่ที่จะทำนั่นแหละแล้วก็ทำทุกวันนะครับเวลาท่านจากไปเนี่ย ท่านจะไม่ลำบากแบบ แบบพวกสัมภเวสีที่เราเห็นกันนั่นแหละ <laughs> สับสนจังเลย เอ่อ สมมุติว่าเราไปอ่านใจคนหนึ่งแต่เขาได้ภาวนาตลอดเวลาเช่นลมหายใจ แบบนี้เราจะเห็นจะอ่านใจเป็นแบบไหนครับ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวครับ ถ้าเอ่อ ถ้าเขากำหนดภาวนาอยู่เนี่ยยังไงก็เห็นนะ คือการการอ่านใจคนที่แบบการเข้าฌานเพื่ออ่านใจคนเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าเขาจะ เขาจะปิดอะไรได้นะปิดไม่ได้นะครับของแบบนี้ปิดไม่ได้ก็คือถ้าภูมิธรรมสูงกว่า แล้วแล้วท่านมีกำลังฌานที่สูงเนี่ย เราปิดเขาไม่ได้นะอย่างผมเนี่ยปิด ปิดครูบาอาจารย์ไม่ได้เลยแบบคิดอะไรแบบ กักไว้กักไว้อะครูบาอาจารย์เห็นหมดนะบางทีท่านก็ใส่ตรงหน้าเลยนะไปเจอไปเจอท่านกำลังกราบท่านท่านก็พูดเลยนะพูดในสิ่งที่เราแบบเก็บไว้นั่นแหละ <laughs> ก็ไม่ได้นะ อืม ฝากดูจิตให้ผมหน่อยครับต้องปรับตรงไหนบ้าง คือ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์สมัยปัจจุบันนี้นะครับท่านต้องรู้นะท่านต้องรู้จิตใจตัวเองนะว่าเกิดสภาวะอะไรอยู่บ้างแล้วท่านติดตรงไหนนะ คือมันมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะที่แบบจะต้องแบบมามาดูให้หน่อยว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องรู้จิตใจตัวเองครับว่าเราติดอะไร ก็คือถ้าปฏิบัติจริงๆมันจะรู้นะมันจะรู้ว่าเราติดอะไรแต่ถ้าไม่ติดอะไรท่านก็ปฏิบัติต่อไปนะ ปฏิบัติต่อไปดูลมหายใจหรือว่าดูการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างเงี้ย ก็ได้หมดทั้งนั้นนะก็ลองไปฝึกดูครับถ้า ถ้าติดตรงไหนก็ถามครูบาอาจารย์นะเลือกครูบาอาจารย์แล้วก็